ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็น report ของ WHA นะคะเราทำ preview ไตรมาส 2 นะคะ คาดว่ากำไรจากธุรกิจหลักอยู่ที่ 533 ล้านบาทนะคะ จะเพิ่มขึ้นก้าวกระโดดนะคะ 57% year on year แล้วก็ 18% Q on Q นะคะหลักๆนะคะก็คือ ธุรกิจของเขาเนี่ยฟื้นตัว เกือบทุกธุรกิจนะคะยกเว้น IPP ธุรกิจเดียวนะคะ แล้วก็คาดว่า first half นะคะครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรน่าจะอยู่ที่ 986 ล้านนะคะเพิ่มขึ้น 4% year on year แล้วก็คิดเป็น 26% ของประมาณการทั้งปีของเรานะคะซึ่งอาจจะดูน้อยนิดนึงแต่ว่าอันนี้ไม่น่าเป็น concern นะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย WHA เนี่ยกำไรเขาจะค่อนข้างเยอะๆเนี่ยในไตรมาส 4 นะคะเพราะว่าจะมีการขายทรัพย์สินเข้ากองทุนนะคะ ทีนี้ถ้ารวม FX นะคะ เนื่องจากบริษัทนี้จะมี FX loss ในไตรมาสนี้นะคะเพราะว่าบาทอ่อนประมาณ200ล้าน bottom line ก็อยู่ที่335ล้านบาทนะคะWHA จะประกาศงบวันที่10สิงหาคมนี้นะคะทีนี้เรามาดูในรายละเอียดนะคะเรื่องแรกนะคะเรื่องของธุรกิจนิคมนะคะ ไตรมาสนี้เราคาดว่ารายได้จากธุรกิจนิคมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 58% year on year แล้วก็ 18% Q on Q นะคะหลักๆมาจากการโอนที่ดินมากขึ้นนะคะ330 ไร่ไตรมาสนี้นะคะเทียบกับ ไตรมาส 2 ปีที่แล้วนะคะ228 ไร่นะคะแล้วก็ไตรมาสที่แล้ว280 ไร่นะคะแต่ว่า Margin นะคะจะลดลงคาดว่าลดลง 4.9% Q on Q นะคะเพราะว่าไตรมาสนี้มีการโอนเวียดนามนะคะสีเทาๆเนี่ยค่ะเป็นการโอนเวียดนามประมาณ80 ไร่นะคะแล้วก็เวียดนามเนี่ยจะมี Margin ที่น้อยกว่าของเมืองไทยนะคะ เรามาดูการเซ็น ยอดขายที่ดินนะคะไตรมาส 2เนี่ยคาดว่ามีขายที่ดินเพิ่ม450 ไร่นะคะซึ่งมาจากประเทศไทยทั้งหมดนะคะ ถ้ารวมแล้วเนี่ยครึ่งปีแรกก็จะขายที่ดินได้937 ไร่นะคะก็ จากค่อนข้างสูงนะคะเมื่อเทียบกับเป้าปีนี้ 1,750 ไร่ของเขานะคะทีนี้เนี่ยถ้าเรารวมกับ ลูกค้าที่กำลัง เจรจาอยู่แล้วเป็น High Potential อีกประมาณ มากกว่า 1,000 ไร่ตามที่ให้สัมภาษณ์ในหนังสือพิมพ์นะคะก็เท่ากับว่าปีนี้เนี่ยเขาได้อย่างน้อย 2,000 ไร่นะคะเราก็เชื่อว่า เขาเนี่ยจะมีการปรับ เป้ายอดขายปีนี้ขึ้นนะคะเป็นมากกว่า 2,000 ไร่ซึ่งก็จะ in line กับที่เรา forecast ไว้นะคะเราทำ 2,250 ไร่นะคะถ้าเกิดว่าปรับสูงกว่าของเราก็จะมี upside นะคะ Potential customer รายใหญ่ๆนะคะก็จะเป็น ลูกค้า EV นะคะ เขาน่าจะมีลูกค้า EV ที่เป็น high potential อย่างน้อย2รายนะคะที่รอเซ็นสัญญาอยู่ ส่วน backlog นะคะเราคาดว่าจะอยู่เกือบๆ800ไร่นะคะณสิ้นไตรมาส2ซึ่งตัวนี้ก็จะไป secure รายได้ของเขาในไตรมาส3ไตรมาส4นะคะ ต่อมาธุรกิจ Solar Rooftop นะคะเราคาดว่ารายได้จาก Solar Rooftop จะเพิ่มขึ้น 150% year on year นะคะแล้วก็เพิ่มขึ้น 14% Q on Q นะคะอยู่ที่127ล้านนะคะเนื่องจากว่าเขามีการ COD Solar Rooftop เนี่ยเพิ่มขึ้น20เมกะวัตต์นะคะ ส่วนทางด้าน SPP นะคะคาดว่ากำไรจะเพิ่มขึ้นนะคะเป็น184ล้านนะคะจาก126ล้านปีที่แล้วแล้วก็175ล้านไตรมาส1ปีนี้นะคะหลักๆเป็นเพราะว่า Margin ดีขึ้นนะคะราคาขายมีการปรับขึ้นเพราะว่าค่า FT ปรับขึ้นนะคะส่วนต้นทุนเนี่ย ปรับลงนะคะก็เลย ทำให้ Margin สูงขึ้นนะคะเนี่ยจะเห็นจากตรงนี้นะคะไตรมาส2เนี่ยค่ะ Margin ส่วนต่างจะเยอะขึ้นค่ะ ส่วนธุรกิจน้ำนะคะเราก็คาดว่ารายได้จะโตประมาณ 3% year on year นะคะเพราะว่า หลักๆจะมาจากราคา ประมาณ 1% นะคะส่วน Q on Q จะโต 10% นะคะซึ่งหลักๆก็มาจาก volume ที่โตขึ้นเราคาดว่ามาจากธุรกิจIPP นะคะ ส่วนดวง River นะคะก็คาดว่าจะขาดทุนเหมือนเดิมนะคะแต่ขาดทุนใกล้เคียงกับตอนไตรมาส1นะคะแล้วก็ดีกว่าตอนไตรมาส2นิดหนึ่งค่ะ ค่ะก็โดยสรุปนะคะเราก็มองว่าใน short term เนี่ยตัวที่เป็น catalyst ให้กับ ราคาหุ้น WHA เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของยอดขายที่ดินที่จะเซ็นมากขึ้นในไตรมาส2ขอโทษค่ะในครึ่งปีหลังนะคะแล้วก็ การปรับเป้าขึ้นนะคะของปีนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยเราก็มองว่า ใน valuation ของเรานะคะมันยังมี upside อยู่อีก 30-40 สตางค์นะคะจากโครงการ โรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดที่เขาประมูลได้จากกระทรวงพลังงานนะคะอีก125เมกะวัตต์ตรงนั้นเข้ามาค่ะ คำแนะนำของเราก็ยังเป็นซื้อนะคะ target price เราให้5บาทค่ะ